กินเที่ยวเปรี้ยวซ่ากับป้านุชเห็นยัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับป้าน,นุชอีกแล้วนะคะหลังจากที่ป้าน,นุชเคยทําคลิปวิดีโอผสมดินเพื่อจะปลูกบัวแล้ววันนี้ป้าน,นุชจะมาสอนวิธีการปลูกบัวนะคะนี่คือดินที่ผ่านการออผสมแล้วก็ทิ้งไว้สสัปดาห์ของป้าน,นุชนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะก็ะคือจะเป็นเลนค่อนข้างจะละเอียดป้าน,นุชก็ตักแดดไว้ หลังจากที่ผสมกับขี้วัวแล้วก็ขยำขยำขยำให้เข้ากันดีนะคะเติมน้ํานิดหน่อยตากแดดเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในขี้วัวค่ะและก็ทําให้ดินนั้นมีคุณภาพดีแบบนี้นะคะต้องไม่เหม็นเน่านะคะเพื่อนถ้าเกิดว่าเหม็นเน่าเนี่ยต้องตากต่อไปนะคะเพราะว่าไม่งั้นจะใช้ไม่ได้วันนี้ป้านุชเตรียมไว้2กระมังนะคะเพื่อที่จะปลูกบัวพันกันค่ะเมื่อกี้ป้านุชไปรื้อบัวมาแล้วะคะ่ะนี่นะคะ บัวผันบัวผันนี้เป็นสีน้ําเงินค่ะแล้วก็บัวผันอันนี้มีกระถางนะคะเป็นสีชมพูปั้นป้นปน,นูไปเอ่อล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดรากตัดใบทิ้งบางส่วนแล้วนะคะเพื่อที่จะมาปลูกกันค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากบัวผันสีชมพูกันเลยนะคะเพราะว่าน้องมีแค่กอเดียวแต่ว่าน้องมีเอ่อต้นเล็กๆที่เกิดจากฝักแล้วก็อยู่ใน ของน้องเพียบเลยค่ะเดี๋ยวปนุษย์ทำอันนี้เสร็จแล้วปนุษย์ก็จะต้องไปเอาต้นลิงเล็กไปปลูกในกระถางกระถางชําเล็กๆแบบนี้นะคะ,ะบัวผันนี้จะทนแล้วก็ปลูกง่ายสุดแล้วค่ะเขาจเจริญเติบโตในแนวแนวดิ่งะคะ่ะพอเขาโตขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะมีเงาของเขาก็จะยาวขึ้นค่ะแล้วก็ตัดบางส่วนทิ้งแล้วก็ตัดรากบางส่วนออกเพื่อที่เวลาปลูกใหม่จะเป็นการกระตุ้นให้น้องแตกได้ดีขึ้นนะคะ ก็ตัดใบทิ้งให้เหลือแค่พอประมาณค่ะเพื่อนๆน,นี่นี่นะเห็นเียงเอ่ยนี่มีดอกติดดอกตูมติดมาเพียบเลยนะคะเพราะว่าน้องจเจริญเติบโตดีค่ะแต่ว่าทีเนี้ยคือมันภาชนะมันขับแคบไปแล้วมันอยู่ในอ่างเล็กๆอ่างที่เล็กกว่านี้ด้วยซ้าไปนะคะเอาละค่ะนี่เราก็ดินนะคะที่บนุณตีมไว้ปลูกตรงก,ารกลางกระมังได้เลยค่ะ ทำรูกลมเล็กๆทำกูรูอย่างนี้นะคะแล้วก็จิ้มลงไปเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่ปน,นุษย์บอกคือเขาเจะเริ่มเติบโตในแนวดิ่งนะคะซึ่งบัวแต่ละชนิดเนี่ยมันไม่เหมือนกันบัวผันผูกง่ายสุดจ้ะค่ะก็ดินเราก็นิ่มดีอยู่แล้วนะคะจิ้มลงไปเลยแล้วก็กบขนิดนึงอย่าให้เงาเขาเออจมเลนมากเกินไปนะคะปนุจย์บอกว่าปน,นุษย์ใช้ดินประมาณครึ่งกระมังนะคะ แต่ถ้าเป็นอ่างใหญ่กว่านี้ก็ใช้ดิน1ใน3ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นอ่างวัวที่อยู่ข้างหลังด้านหลังป้านุษย์นะคะมีดอกทุกอ่างเลย <c oughs> มองเห็นไหมเนี่ยราคาอันนี้ก็พอปลูกเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้พักนึงก่อนนะคะให้ดินให้ดินเนี่ยพอหมมๆแล้วเราเติมน้ำน้ำจะได้ไม่ขุนคะ่ะโอเคต่อไปเป็นวัวผ่านจีนเมืองน,นะคะ ขันน้ำเงินวันนี้ป้านุชแยกได้ตั้งสามต้นนะป้านุชจะปลูกลงกันหมดเลยค่ะไม่มีพื้นที่แล้วใสกคู่นะยิ้มไปเลยค่ะแล้วก็เอาดินเรียนกบตอนน้องเขาตอนป้านุชเอาน้องเข้ามาคือเล็กมากๆนะคะขอเพื่อนบ้านมาแต่ตอนนี้คือใหญ่แล้ว เวลาเพื่อนๆไปซื้อ,อ,อบัวซื้อดินมาจากที่ร้านก็อย่าลืมทาตามคลิปที่ปนุษย์บอกนะคะกลับไปย้อนดูได้เดี๋ยวปนุษย์จะแปะไว้ให้ด้านหลังของวิดีโอท้ายวิดีโอนี้นะคะวิธีการเตรียมดินวิธีการเตรียมดินของปนุษย์เนี่ยใช้กับบัวทุกชนิดที่ปนุษย์ปลูกนะคะตอนนี้ปนุษย์ก็มี บัวฝ้าหลังกับบัวสายค่ะเอ๋กับบัวผันค่ะไม่มีบัวสายบัวสายเดี๋ยวค่อยปลูกใหม่น,น,น,นคะคะปลูกง่ายค่ะแต่ว่าขั้นตอนมันจะยุ่งยากตั้งแต่กระบวนการที่เราเตรียมดินนั่นแหละค่ะถ้าเกิดเราเตรียมดินดีบัวก็จะงามนะคะเพื่อนเห็นไหมข้างหลังป้าน,นุเนี่ยบานอยู่สามอ่างเลยนะคะเดี๋ยวป้าน,นุจะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้างถ้าเพื่อนเพื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเตรียมดินการปลูกบ,บัวก็ ถามเข้ามาได้นะคะทั้งในอ e ินบ็อกซ์แล้วก็ใน YouTube ค่ะเ,คเดี๋ยวคราวหน,น้าปรรนุ์จะพาไปทำอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อ,อจะได้ไม่พลาคดคลิปต่อไปของปนรลุชนะคะสวัสดีค่ะ แดดดีมากค่ะ,ะนี้บัวที่ปลูกเสร็จเมืสักครู่นะคะแต่เราวางทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะเราให้ดินหมักๆแล้วค่อยเติมน้ำนะคะนี่ปนุษที่ปลูกเมื่อวานค่ะสองอ่างเป็นบัวฝรั่งนะคะไม่ใช่บัวขัน